วันนี้แต่แล้วนายกรัฐมนตรีก็เปลี่ยนชุดค่ะ จากชุดที่เป็นแขนเป็นช่อเป็นชั้นเป็นเชิงเนี่ยนะคะคือผู้หญิงทั้งหลายจำไว้นะจะไปวัดเนี่ยอย่าใส่เสื้อแบบนี้นะคือหนึ่งผ้าโปร่งอะไรเงี้ยไปเฝ้าพระสังฆราชเนี่ยอย่าอย่าใส่อะไรที่มันเป็นแบบเห็นเนื้ออย่าใส่ก็คือผ้านุ่งแล้วใส่ผ้านุ่งสีอะไรก็ใส่เสื้อสีนั้นหรืออ่อนกว่านั้นน่ะนะคะแล้วก็เป็นคอจิรดาไปแขนยาวไปกระดุมไปนะคะแล้วก็กราบสักการะนมัสการท่านด้วยด้วย ด้วย มีบุญอ่ะอันนี้ต้นต้นตาลไปยัง ไปแล้วใช่ไหม ต้นตาลเนี่ยกราบนมัสการพระสังฆราชเนี่ยนะ
อืม
ห้าปีห้าครั้งติดต่อกัน อืม แล้วแต่งตัวเรียบร้อยมากอืมผมเรียบแป้เลย คือคืออันเนี้ยอย่าทำคือแต่งตัวให้เรียบร้อยอ่ะเป็นไหมแต่งชุดไทยอ่ะเรียบร้อยอ่ะเป็นไหมถ้าไม่เป็นก็เลิกเป็นนายกได้แล้วไปเอออะไรทีนี้นะแล้วจากนั้นก็เปลี่ยนชุดค่ะไปอีกชุดหนึ่งไปที่ประชุมครม.ค่ะก็เป็นผ้าผ้าไหมไทยอ่ะนะคะผ้าไหมไทยแล้วก็มาตัดกระโปรงปกใหญ่ก็ต้องมาค่ะปกใหญ่กลางออกไปฉันน่าจะเป็นนักบินนะปกใหญ่กลางออกไปหรือไม่ดีไซเนอร์ต้องเป็นเมียนักบินนะหรืออยากจะเป็นเมียนักบินนะปกใหญ่ๆกลางออกไปลายมันทั้งตัวไปเลยกลัวอะไรล่ะไม่ต้องไปผสมสีอะไรอีกแล้วแขนยาวนะคะปิดข้อไม้ข้อมือนะคะกระโปรงบานเป็นเจ้าหญิงนะคะดูแล้วเป็นออเดรค่ะกระโปรงบานๆไป <coughs> คุมเข่าไปรองเท้าแพงๆสวยๆไปใส่ต้มหูแหวนประหว่ำกำไลไป แต่ก็ไปงานซึ่งสมศักดิ์เดินตามปรีเห็นไหมปรีเหมือนไก่เลย
นี่ไงงานงานของสาธารณสุขเข้างานอ่าสมุนไพรแห่งชาติ
งานของสมศักดิ์ไง สมศักดิ์รีบตามไงปรับครมไงทุกคนต้องรีบตา
อ่า อ่า
มมาพูดมาคุยกับนายกอ่าแล้วก็ไปหาพ่อเขาที่จันทร์สองล่านี่ก็เหมือนกันคนตัดนี่ก็เหมือนกันหรือว่าส่งเขายังไงก็ไม่รู้ข้างหลังมันจะเต๋อข้างหน้ามันจะยาวลงมาแต่เอาละเมื่อเราคิดไม่ออกเพราะเรากลัวว่าเดี๋ยวพี่ปองเขาหรือว่าคุณสเตตุสเขาจะมาวิพากษ์วิจารณ์ชุดเราเอาเราเอาทั้งผืนเลยซึ่งอันนี้มันควรจะเป็นผ้าปูเตียงที่บ้านฮุนเซน <laughs> มีความเป็นชมพูชมพู
ลาย เออลายมันนี่มากเลยเลย
มี ลายมันเยอะเกินไปแล้วก็จีบไปจีบไปทั้งตัวลายไปทั้งตัวจีบไปทั้งตัวพองไปทั้งตัวตัวก็พองอยู่แล้วพองแล้วพองอีกเขาถึงเรียกอึ่งไข่ไง
เออ
คนที่เรียกอึ่งไข่ตัวก็ยังไม่รู้ทำไมไม่เรียกอึ่งไข่พองไปทั้งตัวหัวจดจรดปลายกระโปรงเลย
เออ
เออแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงไงแต่งตัวเป็นแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิง มีเสื้อเออมีกระโปรงบานๆถ้าใส่สุ่มได้คงใส่สุ่มแล้วอ่ะเอออันนี้จะใส่หาสุ่มไม่ทันหาสุ่มไม่ทันเราก็ไปว่าชุดเขาเด้อ ก็เลยอยากว่าเขาไงเออชุดเขาไม่สวยชุดเราก็ไม่ได้สวยหรอกเธอ เออแต่ชุดมาริกาเขาสวยนะเมื่อวานนี้เขาสวยเด้อ